เมนูแกงหน่อไม้ที่กินยามใดก็บ่มีเบื่อ แกงใส่ผักอีตู่หอมๆ ใส่ข้าวเบือน้ำข้นๆ แบบนี้ แซ่บคักเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ได้หน่อไม้ไฟมาเนาะค่ะ อันนี้ก็คือซื้อมาจากตลาดพื้นบ้านพืชผักสมุนไพรหน้าเทศบาลอำเภอดงหลวงเด้อจ้า แถวบ้านนี่บ่มีให้กินแล้วล่ะค่ะหน่อไม้อันนี้ เพราะว่ามันเบิดยามเพิ่นแล้วเนาะ กลับมาฮอดบ้านแล้วก็สิเอามาปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะค่ะ ซื้อมาสองมัด ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วก็คือได้หลายเติบอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้เฮาก็ซื้อมาตั้งแต่ช่วงเช้าเนาะค่ะ มาฮอดบ้านยามบ่ายเฮาก็สิเอามาแกงเลย หน่อไม้ไฟยามนี้เพิ่นก็จะยาวเบิดแล้วเนาะค่ะ ลักษณะของหน่อเพิ่นก็สิเป็นป่องจั่งซี้ บัดทีนี้เฮาก็สิมาดังไฟข้างหม้อ แล้วก็สิเอาหน่อไม้ลงไปต้มให้เพิ่นเซาขมเนาะ สูตรของการที่เฮ็ดให้หน่อไม้ของเฮาเซาขมเร็วก็คือจะต้มใส่น้ำตาลนำเด้อค่ะพี่น้อง ระหว่างนี้เฮาก็สิมาย่องใบยะนางแล้วก็ตำพริกข้าวเบือไว้เนาะค่ะ หน่อไม้เซาขมแล้วเฮาก็จะเทน้ำต้มเพิ่นถิ่มเลยเนาะค่ะ แล้วเฮาก็สิมาแกงใส่น้ำยะนางข้นๆ ใส่พริกข้าวเบือที่เฮาตำไว้ลงไป มื้อนี้ก็สิแกงใส่หลายๆ อย่างแบบจุกๆ ไปเลยเด้อจ้า สิใส่ทั้งหอยจูบ ใส่ทั้งเห็ด แล้วก็ใส่อีปูลงไปนำ แล้วก็มาปรุงรสด้วยการใส่ผงนัว ก็สิเพิ่มความนัวความเข้มข้นด้วยการใส่ปลาแดกโตปลาแดกต่อนลงไปนำเด้อ แกงจนกะว่าทุกอย่างสุกดีแล้วก็มาใส่ผักอีตู่แล้วก็ผักขาลงไปนำจ้า มาเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ผักลงไปแล้วกลิ่นนี่หอมหอม มาซดแกงหน่อไม้ข้นๆ นัวๆ ซดฮ้อนๆ แก้หนาวนำกันเด้อค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มาค่ะพี่น้องค่ะ แกงมาแบบฮ้อนๆ ค่ะ มื้อนี้แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่แกงหน่อไม้ ป๊อด เห็นอ้ายบ่ แกงมาฮ้อนๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ใส่อีปู ใส่อีปูแล้วก็ใส่หอยจูบหอยขมมานำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งน้ำข้นๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่น้ำอุดตัวดีคัก ป๊าด น้ำลายแตกบ่พี่น้อง แกงมาใหม่ๆ ฮ้อนๆ ผักกับผักแกล้มมื้อนี้กะ นี่จ้ะ ได้เป็นผักหนอกค่ะ ผักหนอกแล้วก็อันนี้งามแฮงค่ะพี่น้องค่ะ ผักกาดดอกนี่ เห็นบ่ อวบๆ ค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันคือเก่าเด้อค่ะ กินกับข้าวเหนียวคือเก่านั่นล่ะเฮา โดนแฮงแล้วค่ะ บ่ได้กินแกงหน่อไม้ คิดอยากค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่แม่นหน่อไม้ไร่เนาะ เขาเอิ้นว่าหน่อไม้อีหยังนะพี่น้อง ลืมชื่อละ ผู้ใดรู้คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อค่ะ ก่อนเลย สด โอ้ย นัวแฮง ป๊าด อากาศหนาวๆ มีแฮงคอคัก มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน ใส่ผักอีตู่หอมๆ ค่ะ ใส่เห็ดนำ แซ่บ ปาด คำใหญ่ๆ ใส่เห็ด ผักนอก ซื้อมาสดๆ แกงกินใหม่ๆ หอม ใส่ปู มันอยู่เด้อพี่น้อง มันอยู่ค่ะ บ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อ จะหยังติดหน้า หอมค่ะ ผักนอก ขมนิดๆ หอมๆ กินกับแกงหน่อไม้กับตำบักหุ่งกะแซ่บ หาจุ เขาจะเอิ้นแกงเปอะเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หยังก็ใส่ลงไป อยากกินอิหยังก็ใส่ลงไป บ่มีผิดบ่มีถูก ของแซ่บมันขึ้นอยู่กับผู้มัก ม้วนผักใส่คำใหญ่ๆ ฮ้อน แต่ว่าหน่อไม้นี่เพิ่นจะอยากสูงแน่เนาะ เลยสิเป็นป่องนะ มีมันอยู่ค่ะ แซ่บ เบิ่งพุ้นน่ะ เต็มท้องค่ะพี่น้องค่ะ ปูยำนี่กำลังมัน ม้วนใส่รส หอยจูบนี่ก็แกงใส่หยังก็เข้ากันเบิด แซ่บ ป๊าด อิ่มคักบัดนี้ โดนแล้วบ่ได้กินแกงหน่อไม้ แซ่บคักขนาดค่ะพี่น้องค่ะ สุดจะคำ เอาพี่น้องคะ พอแล้ว แซ่บคัก แกงหน่อไม้ ใส่อีปู ใส่หอยขม แซ่บคักจ้ะพี่น้องค่ะ เข้ากันแฮง เข้ากันเด้อ ใส่หอยขมนี่ก็แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้ขมเด้อ ใส่กับแกงหน่อไม้เนี่ย กินแกล้มกับผัก กับผักนอก <laughs> เบิดเลยค่ะผักนอก เอาละค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปเนาะ มื้อนี้ถ้าเกิดว่าผิดพลาดหม่องใดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ กินจ๊อบแจ๊บ กินเสียงดัง กินบ่สุภาพจั่งใดขอโทษขออภัยนำหลายๆ ค่ะพี่น้องค่ะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ